เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า รถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกไว้ใช้กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันก่อนนะครับคันนี้เป็น Toyota ไฮทอร์ค นะครับ เครื่อง 4A เกียร์ธรรมดาครับ กระจกไฟฟ้า ภาษีพรบครบพร้อมโอน สีสันเงางามครับ เดิมๆบางๆเลยทีเดียว รถสวยพร้อมใช้งานครับ สามารถไปดูทดลองขับกันได้ครับ คันนี้อยู่ ใกล้ๆกับสถานีบางซื่อนะครับ พวงมาลัย4ก้านครับ มีแอร์แบ็กเบาะผ้าสภาพดี เกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้า โตโยต้าปี 2000 ครับอึดถึกทนแน่นอน รุ่นนี้โตโยต้านะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้เป็นรถวิ่งใช้งานได้สบายนะครับ ขี่เที่ยวขี่เดินทางไกล ข้ามจังหวัดข้ามภาคก็ได้สบายครับรุ่นนี้ ถ้าสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆตะเข็บซ้ายขวา มี ABS ด้วยครับ ไม่มีรอยชนนะครับ เปิดราคามาที่ 49,800 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็ไปขี่ใช้งานกันได้สบายๆครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้เช่นกันนะครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ